สวัสดีครับ วันนี้ก็ผมจะมานำเสนอเรื่องการพ้นตำแหน่งของกรรมการบริษัทนะครับ การพ้นตำแหน่งของกรรมการก็คือการที่กรรมการบริษัทเนี่ยจากเดิมที่เคยมีอำนาจในการลงนามประทับตาทำการแทนบริษัทเนี่ยเขาก็จะไม่มีอำนาจตรงนั้นแล้วนะครับ โดยมันก็จะมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้ด้วยนะครับ ในกรณีของบริษัทจำกัดเนี่ยกรรมการจะพ้นจากตำแหน่งได้หลายวิธีนะครับ ก็อย่างเช่น การออกตามวาระก็แบบว่าหลังจากประชุมครั้งแรก แล้วก็ในเมื่อมีการประชุมสามัญครั้งแรกในทุกๆปีเนี่ยก็จะต้องมีการออกจากตำแหน่งหนึ่งในสาม นะครับ ถ้าแบ่งเป็นหนึ่งในสามไม่ได้ก็ออกในจำนวนที่ใกล้ที่สุด นะครับ โดย ถ้าสมมุติว่าไม่ได้ตกลงกันเนี่ยว่าจะออกด้วยวิธีอะไรก็ให้จับฉลากกันออก แต่ถ้าปีหลังๆอย่างเงี้ยใครอยู่นานสุดคนนั้นออก นะครับ แล้วก็กรรมการที่โดนออกตามวาระเนี่ยกลับเข้ารับตำแหน่งใหม่ได้นะครับ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นกรณีของกรรมการลาออกนะครับ กรรมการลาออกเนี่ยก็คือกรรมการที่ลาออกก็จะต้องยื่นหนังสือลาออกไปยังบริษัท ซึ่งมันจะมีผลตอนที่หนังสือเนี่ยไปถึงบริษัทนะครับ ต่อมาเนี่ยพอกรรมการตกเป็นบุคคลล้มละลายแล้ว หรือว่าเป็นบุคคลไร้ความสามารถอย่างเงี้ย กรรมการจะขาดจากตำแหน่งตามกฎหมายเลย ก็คือตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งหนึ่งห้าสี่ นะครับ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งคือกรณีที่ประชุมใหญ่ถอนกรรมการตามมาตรา หนึ่งหนึ่งห้าหก นะครับ ในส่วนของบริษัทมหาชนเนี่ย กรรมการก็มีบทบัญญัติเกี่ยวกับการพ้นจากตำแหน่งเหมือนกันนะครับ โดยกรรมการของบริษัทมหาชนเนี่ยก็จะมีการพ้นตำแหน่งตามวาระก็คือ ในการประชุมผู้ถือผู้ถือหุ้นสามัญประจำปีเนี่ย ก็จะให้เลือกตั้งคณะกรรมการทั้งชุดพร้อมกันในคราวเดียว แล้วก็ให้คณะกรรมการชุดเดิมเนี่ยเขารักษาการในตำแหน่งเพื่อดำเนินกิจการก่อนที่ชุดใหม่เนี่ยเขาจะเข้ามารับตำแหน่ง นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่า มหาบริษัทไหนเนี่ยที่มีข้อบังคับกำหนดวิธีการเลือกกรรมการต่างจากที่กำหนดไว้ ในมาตรา เจ็ดสิบ ของพรบบริษัทมหาชนเนี่ยก็ให้กรรมการออกจากตำแหน่ง จำนวนหนึ่งในสามนะครับ ถ้าสมมุติว่าแบ่งเป็นจำนวนหนึ่งในสามไม่ได้ก็ออกตามจำนวนใกล้ที่สุด ใกล้หนึ่งในสามที่สุดเหมือนกับในกรณีของ เอ่อบริษัทจำกัดนะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าไม่ได้กำหนดในเรื่องของวิธีการออกไว้เนี่ยก็จับฉลาก ส่วนปีหลังๆใครอยู่นานสุดออกจากตำแหน่ง เหมือนกับกรณีของบริษัทเอกชนนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็จะเป็นกรณีที่กรรมการพ้นจากตำแหน่งตามมาตรา เจ็ดสิบสอง มาตรา เจ็ดสิบสอง ของพรบบริษัทมหาชนเนี่ยมันจะมีการระบุไว้ว่า ถ้ากรรมการเข้า เหตุตามมาตรา เจ็ดสิบสอง คือพ้นจากตำแหน่งเลย ก็จะได้แก่ตายลาออกขาดคุณสมบัติตามมาตรา หกสิบแปด ที่ประชุมผู้ถือหุ้นโหวตออกตามมาตรา เจ็ดสิบหก แล้วก็ศาลมีคำสั่งให้ออกนะครับ โดยกรณีคุณสมบัติตามมาตรา หกสิบแปด ก็คือ เป็นคนที่อ่ามาตรา หกสิบแปด เนี่ยคือคุณสมบัติในการที่คนคนหนึ่งจะขึ้นมาเป็นกรรมการของบริษัทมหาชนได้นะครับ ซึ่งก็คือบรรลุนิติภาวะแล้วไม่เป็นคนล้มละลายไร้ความสามารถหรือเสมอไร้ความสามารถนะครับ ไม่เคยติดคุกในความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ที่ได้กระทำความผิด ไม่เคยถูกไล่ออกจากราชการหรือปลดออกจากราชการนะครับ แล้วก็ไม่เคยถูกไล่ออกหรือปลดออกจากองค์การหรือหน่วยงานของรัฐ ฐานทุจริตต่อหน้าที่นะครับ ซึ่งถ้าขาดคุณสมบัติตามนี้ก็เป็นเหตุให้พ้นจากตำแหน่งได้นะครับ แล้วก็กรรมการลาออกต่อมาจะเป็นกรณีของกรรมการลาออก กรณีกรรมการลาออกเนี่ยมันจะเหมือนกับบริษัทเอกชนเลย คือถ้ายื่นใบลาออกแล้วใบลาออกไปถึงบริษัทเนี่ยก็คือพ้นจากตำแหน่ง ใบลาออกจะมีผลตอนที่ไปถึงบริษัทนะครับ เสร็จปุ๊บต่อมาก็คือที่ประชุมโหวตออกตามมาตรา เจ็ดสิบหก นะครับ โดยที่ประชุมเนี่ยมีสิทธิ์โหวตกรรมการออกได้นะครับ แต่ว่าก็มีเงื่อนไขอยู่ก็คือคะแนนเสียงไม่น้อยกว่า สามในสี่ ของจำนวนผู้ถือหุ้นที่มาประชุมและมีสิทธิ์ออกเสียง แล้วหุ้นของผู้ถือหุ้นที่มาประชุมเนี่ยต้องนับรวมกันไม่น้อยกว่าครึ่งหนึ่งของจำนวนหุ้นทั้งที่ถือโดยผู้ถือหุ้นที่มาประชุมแล้วก็มีสิทธิ์ออกเสียงนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ